เราจินตนาการเหมือนกับตอนนี้เรานั่งอยู่ ริมบึงที่ไหนสักที่ เรามานั่งอยู่กับแฟนคนที่เรารักปูสาดสักผืนหนึ่ง
อยู่ดีมีแห้งเด้อบักลา มา
อันนี้เป็นแม่บ่ เป็นแม่บ่โอ้ยพ่อลูกบ่
เป็น
เป็นแม่มันบ่
นี่
อะ
อ้าวโอเค วันนี้อุ้ยวันนี้ผมได้ร้องก่อน
วันนี้ วันนี้วันนี้ให้ไปร้องก่อน
โอ้ยขอบคุณครับ ก็ยัง
ไม่ใช่อะไร ให้ให้นุกร้องก่อนมันพูดเยอะ
อ๋อใช่
แล้วก็ไปก็ไม่ได้ร้องที
ร้องร้องร้อง
อ๋อทำไมผมจะลีลาเยอะๆแบบคุณอ่ะเชิญค่ะ
เอาไว้ดู
ซิงเกิลแรกของปายมีชื่อว่าอะไรเอ่ย
คู่กันนานกับมี่บ่านี่
ไปใส่ล่ะ โอ้ย สุดเก โอ้มาเล่น